เอาละครับทุกคนวันนี้เราก็กลับมาอีกแล้วกับซีรีส์เดิมของเราเลยนะครับ นั่นคือซีรีส์0-100ครับ อย่างที่เราบอกไปอธิบายไปในที่คลิปที่แล้วนะว่าผมขอตั้ง จุด checkpoint ของ stat ของตัวเองหน่อย ไม่งั้นมันจะไม่ได้ทำตัวอื่นเลยแบบนั่งทำนี่แบบขอ25บวกแม่งต้องนั่งแก้แก้แก้ตรงนี้อยู่ มันจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ก็เมื่อวานเนาะเราได้หมวกบวก2อันนี้ดีหน่อยได้บวก3ผมคือดี อันนี้บวก2 speed ถือว่าสวยอยู่ อันนี้ก็โอเคสำหรับผมโอเคแล้ว ด้วยความที่ผมอยากทำตัวใหม่มันเลยจะไม่ได้แบบไปสุดทางสักตัว มันต้องรอช่วงที่ผมไม่มีอะไรทำในเกมแบบผมไม่ได้ปั้นตัวนู้นแล้วไม่ได้ปั้นตัวนั้นแล้วไม่ได้แก้ของพวกนี้อยู่ผมจะมานั่งทำไอ้ตัวนี้ต่อเนาะ ก็วันนี้นะครับวันที่8ด้วยความที่ตอนนี้ relic คูณ2มันยังเหลืออีก3ครั้งผมจะไปใช้ relic คูณ2ให้หมดก่อน ถ้าพลังงานมันยังเหลืออยู่เนี่ยเราจะไปลงกับส่วนของ ประดับใช่เราจะไปลงประดับกันตอนนี้สักหน่อย ผมไม่มั่นใจว่าโปรไฟล์ที่เอาไว้เล่นประดับผมมันยังอยู่ไหมนะถ้าเกิดว่ามันไม่อยู่แล้วผมจะมานั่งฟาร์มอันนี้ต่อ ก็ ไม่มีอะไรแล้วครับเจอกันครับทุกคน ไปดู เดี๋ยวผมจะเหมือนเดิมนะตัดคลิปช่วงฟาร์มให้ฟาร์มเสร็จเดี๋ยวเราเจอกันครับ ครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันตอนฟาร์มเสร็จครับ
日向ぼっこしましょう。雲を払って晴れ渡る空を飛べ。
เอาละครับทุกคน ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการฟาร์ม วันนี้ก็ตอนแรกผมกะจะฟาร์ม relic แค่3รอบแล้วที่เหลือจะเอาไปลงจักรวาลประดับหมด แต่ว่าทีนี้ผมขี้เกียจละก็วันนี้มันตอนนี้ก็ ตีประมาณดูเวลาแป๊บนึง มันตี 1:30ละผมอยากไปนอนก็ผมก็เลยลง relic หมดเลยพรุ่งนี้ก็ไปฟาร์มประดับทีเดียว ผมก็ไม่คาดหวังแล้วกันเนาะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยหรือได้คาดหวัง หรือเราจะได้คาดหวังกันนะ เป๊ะ3 off แต่ทรง speed เยอะกว่าเนาะอันนี้ speed เยอะกว่า ผมใช้นี้นะ ผมอยากให้เจ้าผมอะมันแจกตัวโล่ได้เร็วๆ โอเคที่เหลือก็ไม่มีอะไรละ ทำไมต้องเนิ่วะโอเค ไม่มีอะไร ก็วันนี้ไม่มีอะไรครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันมากครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันวันต่อไปครับทุกคนสวัสดีครับ
Rise up into my world. Renew your definition. World so high. Let me show.